สุขสบายดีทุกคนพี่น้อง อัปเดตประตูโขงวัดเจติยารามพระธาตุโพน ประตูโขงใหม่เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้กำลังสิเข้าใกล้สิเข้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเอ้ย เนาะ สิ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนี่อ่า หลอดไฟก็เริ่มใส่แล้วทั้งเทิงบนทั้งหัวพระเนาะ สีทั้งเทิงเรียบร้อยยังแต่ยอดโซฟายังบ่ทันสวมสวมทั้งเทิงเนาะ อ่าทั้งลมก็ยังบ่ทันแล้วคักปานใด เพิ่นก็ยังเริ่มเฮ็ดให้มันงามกว่านี้เนาะจบงามเพิ่นทาสียังข้างหนึงบ่ได้เนาะ ประตูของใหม่เนาะ อัปเดตอัปเดตพี่น้องพี่น้องได้เบิ่งเนาะประตูของใหม่วัดพระธาตุโพน สร้างกำลังลงมือทาสียังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้วัดเจติยารามพระธาตุโพนเนาะศรัทธาสร้างนี่ เป็นของส่วนบุคคลเด้อพี่น้องเด้อเป็นของ อ่านางสวรรค์พรพงษ์สวรรค์เนาะของธนาคารพงษ์สวรรค์พี่น้อง ของอ่าศรัทธาธนาคารพงษ์สวรรค์ แห่งสปปลาวเนาะ เพิ่นก็มาเฮ็ด ตั้งธนาคารอยู่ธาตุโพนเนาะ นี่ ประตูโขงเก่าพี่น้องทั้งหมดเนาะโอ้ยรถเพิ่นถอกดินเอาหินมาส่ง เพิ่นสิเฮ็ดอันนั้นศาลาของธรรมหลังใหม่เนาะประตูโขงเก่าพี่น้องที่แนมเห็นเนาะ แม่นสิได้ทุบแล้วขยายมาฮอดพี่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าขยายมาฮอดพี่เลย เด้สร้างเพิ่น ลงสี เดินสายฟอกสายไฟพี่น้องเอ้ย คิดว่างามอยู่บ่พี่น้องเนาะ อันนี้คือประตูโขง อันใหม่เนาะ วัดเจติยารามเนาะศรัทธาสร้างนางสวรรค์พรพงษ์สวรรค์เนาะ เป็นทางเบตงซื้อไปทางหน้าแม่น เวทีกลางหรือว่าศาลากลางบ่อนเปิดงานพระธาตุโพนนั่นเองพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยพี่น้องบ่อยหน่อยบ่ได้ลงคลิปด่วนหลายมื้อเนาะเพราะว่าก็ยังคาติดภารกิจหลายอย่าง ก็ยังบ่ได้ไปไสมาไสบ่ได้ลงคลิปพี่น้องเบิ่งเนาะ มื้อนี้ก็สิลงคลิปเกี่ยวกับวัดธาตุโพนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ทางแขวงคณะแขวงหรือว่าเจ้าเมืองหรือว่าเจ้าแขวงเพิ่นสิมา เยี่ยมยามมาเบิ่ง กวดเบิ่งงานเนาะ เลยทำความสะอาดเล็กน้อยเนาะเนาะ แล้วก็เฮ็ดที่เฮ็ดทางใหม่นี่เส้นทางใหม่พี่น้องตอนนี้ จอดสิเป็นเส้นทางใหม่เนาะ ทางในก็บ่อนเพิ่นกำลังก่อสร้างเนาะ ที่สร้างศาลาของทำหลังใหม่หลังเก่าที่ได้ทุบถิ่มแล้วเนาะพี่น้องเด้ บนธงปิวสีเหลืองปิวอยู่พุ่นพี่น้อง เพิ่นกำลังสิสร้างเห็นบ่ สร้างกาเกียมโมอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าโอเคพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆเนาะ สถานทำหลังใหม่ สำหรับคลิปนี้บ่าวน้อยก็บ่มีหยังเว้าหลายพี่น้องบ่ได้มีหยัง อ่าฝากพี่ตอนน้องในกันแล้วกันพี่น้องเนาะ ไผมีไผมี จิตใจศรัทธา อยากซอยสร้างอ่าสถานของทำหลังใหม่เนาะกำลัง สร้างหรือว่า กำแพงพี่น้องเนาะ ประตูของแรกก็จะมีกำแพงใหม่พี่น้องเนาะอ่า ก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเด้อวัดทัดโพธิ์เฮาก็มีเพิ่นก็ตั้งเป็นบริจาครับบริจาคพี่น้องเนาะ ตามศรัทธาของตนญาติโยมศรัทธาพี่น้องบ่ว่าจะเป็นพี่น้อง บ้านใกล้ชิดมีกันพี่น้องบ้านใกล้เคียงพี่น้องต่างเมืองต่างแขวงพี่น้องต่างประเทศ หรือว่าสิให้บ่าวน้อยเป็นสะพานบุญให้ก็แล้วแต่พี่น้องทักมาได้พี่น้องเออ เพจบ่าวน้อย